ตอนที่55เมียวเมียว แม้แดนเซียนจูเซี่ยเรียกว่าแดนเซียน ทว่าผู้ที่อยู่อาศัยอยู่หาใช่เทพเซียนไม่แต่เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดเลือดผสมกึ่งเซียนกึ่งปีศาจประเภทหนึ่ง พวกเขาก็คือสิ่งมีชีวิตที่คล้ายคลึงกับเซียนที่สุดบนโลกบำเพ็ญเพียรและถูกขนานนามว่าเผ่าวิหก เผ่าวิหกอาศัยอยู่ในเขาวงกตแห่งจิวหวามาหลายต่อหลายรุ่นมีแดนทานดอกท้อของตนเอง ทานดอกท้อเป็นชื่อถูกเอ่ยถึงในบทกวีเถาหวาหยวนที่ประพันธ์โดยเถาหยวนหมิง นักเขียนและนักกวีสมัยราชวงศ์จิ้นเป็นนิยามของดินแดนลับแลหรือโลกในอุดมคติอันสวยงามห่างไกลความวุ่นวายเปรียบเสมือนสวรรค์บนดิน มีแดนทานดอกท้อของตนเองไม่ค่อยแข่งเวาะ <laughs> ไม่ค่อยแข่งเวาะที่ไหนฮะไม่ค่อยข้องแวะกับเรื่องราวในโลกมนุษย์แต่ถึงอย่างไรในร่างพวกเขาก็ไม่ใช่โลหิตของเซียนทั้งหมดและมีกายสังขารสามัญครึ่งหนึ่งด้วยเหตุนี้จึงไม่อาจละวางทางโลกได้โดยสมบูรณ์มักปรากฏขึ้นเมื่อโลกบำเพ็ญเพียรเกิดความวุ่นวายคับขันอันตรายใช้พลังวิญญาณอันแข็งแกร่งของพวกเขาช่วยเหลือมนุษย์ข้ามพ้นยุคเข็ญ ชาติก่อนขณะโมรานก่อความวุ่นวายจนพลิกฟ้าคว่ำพระสุธาเผ่าวิหกก็เคยปรากฏกายเป็นจำนวนมากแต่พละกำลังของพวกเขาไม่อาจเทียบเทียมตี้จุนแห่งโลกมนุษย์ที่ฝึกอาคมต้องห้ามถึงขั้นสุดยอดสุดท้ายแล้วเผ่าวิหกทั้งหมดล้วนถูกโมรานไล่ล่าสังหารเขาเหยียบโลหิตขาวคลุ้งย่ำขนนกไหม้ที่เผาไหม้แหลกลานเกลื่อนพื้น เพลิงผลาญทำลายแดนเซียนจูเชี่ยจนพินาศย่อยยับนั่นคือความทรงจำที่บ้าคลั่งอย่างยิ่งช่วงหนึ่งถึงขั้นยามที่โมรานหวนนึกถึงในยามภายหลังล้วนมีเหงื่อผุดซึมชุ่มหลังรู้สึกเพียงตนในตอนนั้นเหมือนมีปีศาจร้ายสิงร่างอำมหิตอย่างยิ่ง เพียงแต่ตอนนี้เขายังไม่มีพละกำลังประมือกับเผ่าวิหก ในความเป็นจริงเพราะความได้เปรียบทางเผ่าพันธุ์พลังวิญญาณของผู้ฝึกเซียนส่วนใหญ่ล้วนด้อยกว่าเผ่าวิหก ทั้งยอดเขาสื่อเชิงนี้ผู้ที่สามารถต่อกรกับพวกเขาได้คงมีเพียงผู้อาวุโสที่มีฝีมือโดดเด่นไม่กี่คนเท่านั้น เซี่ยเหมิงเห็นสีหน้าของโมหลานเข้าโดยบังเอิญเขาถึงกับสะดุ้งตกใจกล่าวว่าเจ้าเป็นอะไรไปเหตุใดจึงหน้าซีดเช่นนี้ ไม่มีอะไรขนตาโมหลานหลุบลงเอ่ยเสียงเบาไม่ครู่วิ่งเร็วไปหน่อย เผ่าวิหกมาเยือนโลกมนุษย์เป็นจุดเริ่มต้นแห่งโศกนาฏกรรมของซือเม่ยเมื่อชาติก่อนหัวใจทั้งดวงของโบราณดิ่งบูบเดิมเขาคิดว่าเรื่องนี้ต้องผ่านไปอีกระยะหนึ่งจึงจะเกิดขึ้น เหตุใดในชาตินี้ความเป็นไปของหลายสิ่งล้วนไม่เหมือนในวันวานแล้วยอดเขาสื่อเชิงยามเหมันตะวันอัสนงยอแสงกลางเวหาค่อยๆสาดรัศมีอ่อนซีดออกมา โมรานยืนอยู่ใต้ดวงตะวันจับมือซือเม่ยไว้อย่างอดไม่ได้ซือเม่ยตกใจแล้วน้อยกล่าวว่าเป็นอะไรไปเหรอ โมรานไม่พูดอะไรเพียงแค่ส่ายหน้าเสียงของเซี่ยจงยงดังขึ้นมา พอดีคำพูดเขากล่าวกลับไม่ได้แตกต่างจากชาติก่อนมากนัก วันนี้นี้ข้าเรียกชุมนุมพวกท่านต่อหน้าตำหนักตาลซินพอทุเซียนเผ่าวิหกได้มาเยือนโลกมนุษย์อีกครั้งหลังจากผ่านไป80กว่าปีแล้วและเหมือนว่าเช่น80ปีก่อนทูตเซียนจากทานดอกท้อมายังโลกมนุษย์นุษ <laughs> เพราะคำทำนายว่าจะเกิดยุคเข็ญในโลกมนุษย์จึงตั้งใจมาช่วยเหลือโดยเฉพาะ เขาหยุดไปครู่หนึ่งค่อยๆกวาดตามองศิษย์ที่มารวมตัวกันแน่นขนาดเบื้องล่าง ทุกท่านล้วนรู้ว่าแม้เขตอาคมโลกภูตผีสร้างขึ้นโดยฟูชีเทพผู้สร้างทว่าร้อยหมื่นปีที่ผ่านมาเขตอาคมค่อยๆอ่อนกำลังลงทุกหลายสิบปีเขตอาคมก็จะชำรุดครั้งหนึ่งหลายปีมานี้พลังของเขตอาคมโลกภูตผีอ่อนแอลงทุกวัน แม้ได้เรี่ยวแรงจากทุกคนช่วยเหลือเสี่ยเมิงเค้นเสียงพรางเอ่ยเบาๆท่านพ่อพูดจาเหลวไหลจริงๆแทบทั้งหมดล้วนเป็นอาจารย์ช่วยเหลือคนเดียวชัดๆแม้ได้เรี่ยวแรงจากทุกคนช่วยเหลือ ทว่ารอยรั่วของโลกภูตผีก็ยังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายย่อมพังทลายสิ้นเหมือนเมื่อหลายสิบปีก่อน ยามนั้นเหมือนวิญญาณมาเยือนร้อยภูตผีจู่โจมโลกโลกมนุษย์กับโลกภูตผีจะทำลายเส้นแบ่งเขตแดนมนุษย์จะเผชิญความทุกข์ยากเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติเช่นนี้ทูตเซียนเผ่าวิหกจะคัดเลือกตัวแทนที่มีพลังวิญญาณและพรสวรรค์เหมาะสมที่สุดจำนวนหนึ่งจากทุกสำนักบำเพ็ญเพียร มุ่งเก็บตัวฝึกบำเพ็ญที่แดนทานดอกท้อพอคำประกาศเช่นนี้ออกมาทุกคนต่างส่งเสียงเอ็ดอึง เผ่าวิหกจะเลือกคนไปฝึกบำเพ็ญที่แดนทานดอกท้อหรือในความตื่นตะลึงของศิษย์ทั้งหมดล้วนทับซ้อนด้วยความตื่นเต้น ไม่ว่าพรสวรรค์ของตนเป็นเช่นไรต่างก็รอบเกิดความคาดหวังไม่มากก็น้อยมีเพียงโมรานที่ไร้ความยินดีคิ้วตาฉายแววกังวลรางรางยามปกติเขาถนัดเสแสร้งทำให้ผู้คนจำแนกจริงเท็จไม่ออกแต่ว่าเวลานี้กลับไม่อาจซ่อนความรู้สึกในใจได้ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของซือเม่ยในปีนั้นซือเม่ยถูกเผ่าวิหกคัดเลือกไปฝึกบำเพ็ญที่แดนทานดอกท้อ ไม่นานหลังจากเขากลับมาเขตแดนโลกภูตผีก็ปรากฏรอยแยกขนาดใหญ่วิญญาณกลุ่มใหญ่ปีนจากนรกมาอย่างโลกมนุษย์ท่ามกลางภัยพิบัตินั้นซือเม่ยกับชูวันหนิงสู้รบเคียงไหล่พวกเขายืนอยู่แนวหน้าคนละด้าน ร่วมมือกันซ่อมแซมรอยรั่วที่ใหญ่ที่สุดนั้นทว่าพลังซือเม่ยไม่อาจเทียบเท่าชูวันหนิงได้พิร้ายนับไม่ถ้วนเห็นว่าโลกมนุษย์กำลังจะปิดจึงจู่โจมมาทางซือเม่ยอย่างพร้อมเพรียงพันขุนหมื่นอาชาแปรเป็นพลังชั่วร้ายอันแข็งแกร่งทะลุผ่านซือเม่ยที่พยายามรักษาสมดุลเขตอาคมไว้ในทันทีพลังชั่วร้ายทะลุหัวใจวิญญาณทะลวงดวงจิต ชูวันหนิงไม่ได้ยื่นมือช่วยเหลือเขาใช้อาคมทั้งหมดผนึกเขตอาคมที่ซือเม่ยประทานซ่อมเสร็จด้วยตนเองเพียงผู้เดียวโดยไร้อุปสรรคขณะที่ซือเม่ยร่วงจากยอดเขาเสามังกร วันนั้นหิมะโหมกระหน่ำซือเม่ยตกลงมาจากบนแท่นสูงราวกับเศษเสี้ยวที่ไม่สุดตาแม้แต่น้อยท่ามกลางผลึกใสนับหมื่นพัน หิมะปลิวว่อนทั่วฟ้าไร้ที่สิ้นสุดผู้ใดจะสนใจว่าเกล็ดน้ำแข็งหกแฉกเกล็ดใดจะละลายเหมือนเช่นมนุษย์ปุถุชนที่สืบทอดหลายรุ่นไร้สิ้นสุดนับแต่เกิดจนตายหลายสิบปี นักจากญาติสนิทแล้วมีผู้ใดจะสนใจความตายของคนธรรมดาคนหนึ่ง ท่ามกลางหิมะตกหนักและควันไฟโมรานก่อซือเม่ยที่ลมหายใจค่อยๆโรยรินคุกเข่าอ้อนวอนชูวันหนิงเหลียวแลซือเม่ยสักหน่อยหนึ่งช่วยเหลือซือเม่ยสักครั้งทว่าสุดท้ายชูวันหนิงยังคงหันกายจากไป เลือกมุ่งไปยังทุ่งหิมะขาวโพลนเลือกที่จะบรรลุความถูกต้องเที่ยงธรรมของเขาที่มีต่อสรรพชีวิตความสัมผัสระหว่างศิษย์อาจารย์ดับสลายไปในทันทีน่าขันนัก สิ่งที่ชูหวันหนิงชอบสิ่งที่ชูหวันหนิงสนใจสิ่งที่ชูหวันหนิงไขว่คว้าล้วนน่าขันสิ้นดีอย่างเช่น ชูหวันหนิงชอบฟังเสียงฝนชอบดอกบัวชอบบทกลอนติดติดขัดขัดของกู้ตงปู้ซึ่งเข้มงวดกับเสียงสัมผัสจนถึงขั้นน่าหวาดกลัว ตู้กงปู้กวีมีชื่อเสียงสมัยราชวงศ์ถังอย่างเช่นชูวันหนิงจะสนใจว่าต้นหญ้ายามวสันต์แตกยอดอีกแล้วจักจั่นฤดูสารทตายอีกแล้วสนใจว่าไฟสงครามเกิดขึ้นที่ใดปุถุชนทุกข์ยากที่ใดอย่างเช่นชูวันหนิงสอนศิษย์มาตลอดว่าผู้มีคุณธรรมสรรพสัตว์มาก่อนตนเองทีหลังแต่เมื่อรานคิดว่าสรรพสัตว์มารดามันสิคนเหล่านั้นข้าไม่รู้จักไม่สนใจจะเป็นตายหรือเป็น จะเป็นหรือตายนับเป็นอะไรสำหรับข้าต่อให้ในสายฝนของชูหวันหนิงมีสัมภเวสีไรที่ให้หวนคืนกำลังโหยหวนคร่ำครวญ ในต้นไม้ใบหญ้าสาดกระเซ็นไปด้วยหยาดน้ำตาของผู้อพยพตัวเขาตัวของโมรานก็ไม่อาจรับรู้ได้ฝนของเขาก็คือฝนธรรมดาต้นไม้ใบหญ้าคือต้นไม้หญ้าธรรมดาปุถุชนก็คือคำคำหนึ่งที่เขียนบนกระดาษผู้มารดาผู้ใดจะสนใจฉะนั้นเขาคิดว่าชูหวันหนิงเป็นคนจอมปลอมต่ำช้าพูดถึงแต่คุณธรรมความเมตตารากห่วงใยใต้หล้าแต่ในจิตใจอันคับแค้นอย่างยิ่งของเขากลับไม่มีที่ให้แม้แต่ศิษย์ของตนเอง ต่อมาโมรานเคยถามชูวันหนิงถามเขาว่าความเจ็บปวดหรือไม่ ท่านเจ็บปวดหรือไม่รู้สึกไม่เป็นสุขหรือไม่ท่านบอกว่าสรรพสัตว์มาก่อนตนเองทีหลังแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ดีท่านให้ซือเม่ยฟังคำท่านจนตายไปแล้วท่านเป็นคนทำร้ายเขาจนตายท่านมันวิญญูชนจอมปลอมท่านมันคนหลอกลวง ท่านยังมีหัวใจอยู่หรือไม่ขณะที่ซือเม่ยตกลงมาจากบนแท่นสูงเขากำลังเรียกท่านอยู่เขากำลังเรียกอาจารย์ท่านได้ยินหรือไม่ท่านได้ยินหรือไม่เหตุใดท่านไม่ช่วยเขาเหตุใดท่านไม่ช่วยเขาชูหวันหนิงหัวใจเจ้าทำจากก้อนหินเจ้าไม่เคยจุดจุดจุดไม่เคยสนใจพวกเราเลยเจ้าไม่สนใจไม่สนใจและไม่นึกสนใจ เรื่องราวในภายหลังก็เป็นเช่นนั้นเองชูวันหนิงกลายเป็นราชาไร้มงกุฎที่ผู้คนแห่งโลกบำเพ็ญเพียรเคารพเทิดทูนไม่มีผู้ใดสนใจที่คนตายปลายศพของซือเม่ยเหมือนเช่นบันไดศิลาที่ไม่ควรค่าให้กล่าวถึงถูกผู้ชนะเหยียบย่ำอยู่ใต้ฝ่าเท้าเขาใช้สิทธิ์ที่พื้นฐานไม่เพียงพอคนหนึ่งมาแลกเปลี่ยนกับนาทีใสทะเลสงบดังคำว่าใต้หล้าสงบสุขไม่ผู้ใดกล่าวว่าเขาเป็นคนผิดมีเพียงโมรานเห็นมงกุฎบนหน้าผากของเขาชดช่วงเหลือเกินเพราะล้อมจากกระดูกของคนตายเพราะการตายของซือเม่ยนำความสำเร็จมาให้เขาโมรานแค้นจนถึงสวง นี่นี่นี่เซียนจินน้อยพรานมีมืออ่อนโยนสัมผัสหน้าผากเขานี่นี่นี่โมรานตกใจหลุดจากภวังค์อันมืดมิดลืมตาขึ้นทันที ตรงหน้านั้นเป็นหน้าพริ้มเพราดุจดอกบัวสว่างสวยดุจอาบด้วยแสงสายันทูตเซียนเผ่าวิหกตนหนึ่งมาถึงเบื้องหน้าเขาตั้งแต่เมื่อใดไม่รู้กำลังยิ้มน้อยๆให้เขา โอกาสดีเช่นนี้เหตุใดเซียนจึงน้อยจึงใจลอยเล่าอะพี่สาวเซียนอย่าถือสาโมรานกังวลว่าผู้อื่นจะสังเกตเห็นความผิดปกติของตนจึงฝืนกระตุ้นตนเองให้ร่าเริงยิ้มให้ทูตเซียนเผ่าวิหกพรางเอ่ยว่าข้าผู้นี้ชอบมือลอยเพ้อฝันพอเห็นพวกพี่สาวมาในใจจึงหวังจะรับคัดเลือกได้ไปเปิดหูเปิดตาว่าแดนเซียนทานดอกท้อเป็นเช่นไรจึงมัวแต่จมในห้วงความคิดอย่างอดไม่ได้เสียมารยาทแล้วข้าเสียมารยาทอย่างยิ่ง ที่แท้ขณะโมรานกำลังจะลอยอยู่ในภวังค์เผ่าวิหกก็เริ่มลงมาคัดเลือกคนที่เหมาะสมแล้วแต่เพราะชาติก่อนเขาไม่ได้ตระหนักเคราะห์ภัยนี้ในใจมัวแต่สับสนแม้แต่ความเคลื่อนไหวโดยรอบก็ไม่ได้สังเกต ทูตเซียนเผ่าวิหกตอนนั้นยิ้มทว่าเพิ่งเอ่ยปากพูดในสิ่งที่โมรานคิดไม่ถึงข้าเห็นพลังวิญญาณเจ้าบริสุทธิ์ชัดเจนฐานการฝึกบำเพ็ญและคุณสมบัติก็หาได้ยากยิ่งหากเจ้าอยากไปแดนทานดอกท้อแล้วก็ย่อมเป็นไปได้โมรานอึ้งไปโมรานก็อึ้งไปไปแดนทานดอกท้อหรือชาติก่อนไม่เพียงสื่อเมย กับชูหวันหนิงได้รับการคัดเลือกชัดๆเหตุใดชาตินี้ ความตกตะลึงและความสับสนของเขาฉายเห็นทางสีหน้าการได้รับความสำคัญจากเผ่าวิหก เดิมก็เป็นเรื่องที่ควรค่าให้ตกตะลึงอยู่แล้วด้วยเหตุนี้ผู้คนโดยรอบจึงไม่ได้ประหลาดใจเพียงมองมาที่เขาด้วยสายตาอิจฉาโมรานถูกเผ่าวิหกพาไปยังตำหนักตาลซินหลังผ่านพ้นความตกตะลึงหัวใจเต้นกระหน่ำของเขาก็ค่อยๆสงบลง ในดวงตาเผยความลิงโลดที่ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นชาตินี้มีหลายเรื่องเปลี่ยนแปลงดังคาดแม้ขณะนี้เขายังไม่รู้ว่าความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นโชคหรือเป็นเคราะห์กันแน่โชคชะตาจะเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุใดแต่อย่างน้อยเขาก็ได้ไปแดนทานดอกท้อก็เพียงเขาตามเผ่าวิหกไปฝึกอาคมเมื่อถึงเวลาภารกิจซ่อมแซมเขตอาคมก็ไม่จำเป็นต้อง ตกแก่สื่อเมยเขาเป็นคนหยาบกระด้างมีชีวิตอยู่มาสองชาติทั้งไม่รู้อะไรเรียกว่าสรรพสัตว์มาก่อนตนเองทีหลังแต่ซือเม่ยเป็นคนที่ดีต่อเขาที่สุดในโลกนี้อยู่ต่อหน้าคนผู้นี้อะไรก็ล้วนไม่สำคัญรวมทั้งร่างนี้ของตนเองและวิญญาณหวนคืนครึ่งดวง ก็เพียงซือเม่ยมีชีวิตอยู่สิ่งใดเขาก็ล้วนสลาดได้ทว่าเมื่อเผ่าวิหกคัดเลือกคนทั้งหมดเสร็จสิ้นและรวมตัวกันอยู่ที่หน้าตำหนักตาลซินโมรานก็พบว่าแนวรบครั้งนี้ต่างจากชาติก่อนโดยสิ้นเชิงซือเม่ยยังคงอยู่ในกลุ่มผู้ได้รับคัดเลือก เพียงแต่เนื่องจากการเก็บตัวฝึกบำเพ็ญชูวันหนิงจึงพลาดการคัดเลือกดังนั้นคนที่ถูกเลือกในท้ายที่สุดจึงไม่มีเขาผู้ที่มาแทนที่กลับเป็นสยาซือหนีน้องชายน้อยใต้อานัตของผู้อาวุโสเสียนจีที่ยิ่งทำโมรานประหลาดใจก็คือเซียนเหมิงเองได้รับการเชื้อเชิญจากแดนทานดอกท้อต่างมาพูดของทูตเซียนก็คือบนร่างเจ้าคล้ายมีอานุภาพตกค้างจากกระบี่ประจำตัวของโกศลช่างกงนับว่าน่าสนใจเสียงระฆังดังจากเจดีย์ธงเทียนที่อยู่ไม่ไกลออกไปทั้งหนักแน่นทั้งกังวานไกลสะท้อนทั่วทั้งยอดเขาสื่อเชิง ยอดเขาสื่อเชิงแห่งโลกบำเพ็ญเพียรระดับล่างเซียนจินรับไว้ก็คือเซี่ยจือหมิงโม่เวยอีซื่อหมิงจิ้งสยาสื่อนี่รวม4คน ลูกศิษย์อาจารย์หมดเลย <laughs> หลังจากแจ้งต่อเซี่ยหยงจงแล้วหัวหน้าของทูตเผ่าวิหกก็ปล่อยนกสาลิกาถ่ายทอดเสียงออกมา นางยกมือในนกที่มีขนสดใสเกาะที่ปลายนี้เอ่ยเสียงดังกังวาน วันนี้พบบุคคลทั้งสี่นี้พรสวรรค์เหมาะสมอุปนิสัยซื่อตรงเป็นคนดีมีความสามารถ จึงขอรายงาน สร้างเซียนโดยจำเพาะ คำเรียกเซียนระดับสูงสร้างเซียน กล่าวจบก็ปล่อยนกบินไปนกสาลิกาตัวนั้นจดจำคำพูดของนางกระพือปีกแข็งแรงไม่นานหายวับไปในท้องฟ้าไกลลิบตา ไปฝึกบำเพ็ญที่แดนทานดอกท้อก็คือโอกาสที่หาได้ยากยิ่งกว่าแสวงหาเทพศาสตราย่อมไม่มีผู้ใดปฏิเสธ ทั้งวิชาเซียนที่ฝึกยังใช้ป้องกันไม่ให้เขตอาคมโลกภูตผีแตกขยายเป็นวงกว้างนี่คือความรับผิดชอบของผู้ฝึกบำเพ็ญเป็นเซียน จึงยิ่งไม่มีผู้ใดปฏิเสธเวลาของการฝึกบำเพ็ญสั้นสุดก็คือไม่กี่เดือนยาวสุด 3-5 ปีไม่มีระยะเวลาแน่ชัด เผ่าวิหกก็มิได้ไร้เหตุผลเห็นว่าปลายปีใกล้เข้ามาแล้วจึงให้พวกเขาฉลองคืนส่งท้ายปีแล้วจึงค่อยพาพวกเขามุ่งหน้าไปยังแดนทานดอกท้อ เขาจิว่า Happy New Year 2564 พอคิดว่าอีกไม่นานหลังจากนี้จะได้มุ่งหน้าไปฝึกบำเพ็ญด้วยกันกับสื่อเมื่อยในใจโม่หรานก็อดปิติยินดีไม่ได้ ทว่าความยินดีนี้ก็อยู่ได้ไม่นานนักค่อยๆจืดจางลงทีน้อยแรกเริ่มเขาไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะเหตุใดกระทั่งวันหนึ่งระหว่างเดินทางผ่านเชิงเขาที่ใต้ยอดเขาสื่อเชิงเขาเงยหน้าขึ้นมองศาลาหงเหลียน ที่เป็นแน่นหนาที่ปิดแน่นหนาด้วยอาข่ายอาคมฝีเท้าโมรานชะลอลงอย่างควบคุมไม่ได้สุดท้ายก็หยุดนิ่งอยู่กับที่แหงนหน้ามองขุนเขาไกลโพ้นถูกเมฆหมอกปกคลุมชูวันหนิงเก็บตัวบำเพ็ญหน้าได้3 เดือนกว่าแล้วชาตินี้ความอาฆาตแค้นที่มีต่อคนผู้นี้คล้ายๆเบาบางลง แม้จะบอกตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าไม่ให้ลืมสีหน้าชูวันหนิงยามที่ละทิ้งเขากับสือเมยทว่าบางครั้งเขาก็ยังระงับความสงสาร และจิตใจว้าวุ่นไหวไม่อยู่เสียซือนี่เดินอยู่กับเขายามนี้เห็นสีหน้าโมรานผิดปกติทั้งยังเห็นเขามองยอดเขาที่ใต้อย่างมัวลอยในใจก็หวั่นไหวเล็กน้อยเอ่ยถามว่ามีอะไรหรือศิษย์น้องเล็กเจ้าว่าก่อนเราออกเดินทางเขาจะออกมาหรือไม่เขาหรืออะโมรานชะงักดึงสติกลับมา ยิ้มให้ชูวันหนิงหลังจากที่ได้อยู่ร่วมกันในช่วงที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าศิษย์น้องเล็กผู้นี้เป็นเด็กดีและรู้ความโดยแท้จึงชื่นชอบอย่างยิ่ง ข้าหมายถึงอาจารย์ข้าก็คือผู้อาวุโสอี้เหิงชูวันหนิงกล่าวว่าเช่นนี้นี่เอง โมรานถอนหายใจพลางพึมพำเมื่อก่อนเขาไม่เคยเก็บตัวนานขนาดนี้หรือจะรับบาดเจ็บสาหัสที่สาจินเฉิงจริงๆนี่เป็นครั้งแรกเขาเป็นฝ่ายเอ่ยถึงอาจารย์ตนเองตลอดระยะเวลาเนิ่นนานที่ผ่านมาทั้งที่รู้แก่ใจว่าเป็นไปไม่ได้แต่ชูวันนี้ก็อดถามไม่ได้ว่าท่านคิดถึงเขาบ้างแล้วหรือ จบตอนครับขอบคุณครับ